อุมวันครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพระพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ5 นาทีจริงๆเนาะ
ครับผมครับ ครับผมครับ
ก็5นาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับสมพงษ์ฤทธิทิศในฐานะประธานสหวิทยาเขตเครือข่ายสายน้ำโขงนะครับร่วมกับคณะ กรรมการซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารในเครือข่ายนะครับก็มีสมพงษ์อุมวรรณสุคนอ้วนแก้วสมชาติคำหาชูสินตั้งสกุลเดชาแก้วเชื่อมบรรจงศรีประเสริฐและก็ทิพวรรณเสนจันทิชัยนะครับนะก็ได้ไปให้กำลังใจกับท่านผู้อำนวยการไพโรจน์กิติศรีวรพันธ์นะครับซึ่งทราบว่าท่านประสบอุบัติเหตุนะครับเนื่องจากว่าหล่นจากต้นไม้ลงมาแล้วก็แข้งขาหักนิดหน่อยนะครับซึ่งขณะนี้ก็ทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพนมนะครับก็ได้รับการดูแลจากแพทย์หมอเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้สุขภาพตอนนี้แข็งแรงและก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้แล้วนะครับก็ขอให้ท่านผู้อำนวยการไพโรจน์กิติศรีวรพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาพิทยาคมหายวันหายคืนนะครับมาฟังข่าวส่วนกลางหน่อยก็แล้วกันนะครับขณะนี้นะครับทางสพฐ.นะครับก็ได้มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับมาถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่นะครับลงนามโดยท่านอานันท์ระงับทุกข์นะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็เรื่องของการจัดสรรอัตราข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาที่ว่างจากผลการเข้าร่วมมาตรการปรับปรุงอัตรากำลังของส่วนราชการนะครับก็คือโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดปีงบประมาณ 2556 นะครับก็คือ 1 ตุลาคม 2555 นะครับก็ได้แจ้งจัดสรรมาให้ทั่วประเทศแล้วนะครับในส่วนของจังหวัดนครพนมเรานะครับสพป.นครพนมเขต 1นะครับก็ จำนวนเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดในปี 56 นะครับสพป.นครพนมเขต 1ก็ 35 คนก็ได้รับการจัดสรรอัตราคืนให้นะครับในสายบริหาร 5 อัตรานะครับสายครูอีก 17 อัตรารวมแล้วก็ 22 อัตรานะครับ ในส่วนของสพป.นครพนมเขต 2นะครับเกษียณอายุราชการไป 15 นะครับได้รับอัตราในการจัดสรรในส่วนของคุณครูนะครับ 31 อัตรานะครับ ส่วนของสพม. 22 นะครับเกษียณอายุราชการไป 14 นะครับก็จะได้รับการจัดสรรอัตรากลับคืนมานะครับในสายบริหาร3อัตราและก็คุณครูผู้สอนอีก 76 รวมแล้วก็ 79 อัตรานะครับซึ่งทั่วประเทศนั้นก็จะมี การจัดสรรทั้งหมดนะครับก็คือ 9,083 อัตรานะครับรายละเอียดต่างๆทางสพม.ก็คงจะต้องดำเนินการตามที่ทางสพฐ.กำหนดนะครับในเรื่องของความ เรื่องของสทศ.เกี่ยวกับเรื่องของการสอบโอเน็ตนะครับผลสอบโอเน็ตออกมาแล้วตอนนี้นะครับก็เป็นที่น่ากล่าวขวัญกันเยอะแยะเหลือเกินนะครับเนื่องจากว่าทาง ผลสัมฤทธิ์ออกมานั้นไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับเรื่องนี้นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สัมพันธ์พันธุ์พฤกษ์ผู้อำนวยการสำนักงานทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศ.นะครับบอกว่าทางสทศ.ก็ได้มีการประกาศผลสอบ ทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือโอเน็ตปีการศึกษา 2555 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และก็มัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานะซึ่งเมื่อนำสถิติค่าเฉลี่ยของผลการสอบปีนี้กับปี 2554 มาเปรียบเทียบกันก็พบว่านักเรียนในระดับป .6 นะครับทำคะแนนเฉลี่ยเกือบทุกวิชาลดลงนะครับซึ่งมีวิชาเดียวหนึ่งวิชาที่ได้คะแนนสูงก็คือศิลปะนะครับขณะที่อีก 5 วิชาคะแนนเฉลี่ยไม่ถึงครึ่ง ก็คือภาษาไทยสังคมศาสนาและวัฒนธรรมภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์นะครับที่เหลืออีก3วิชาคะแนนเฉลี่ยเกินครึ่งก็คือสุขศึกษาพละศึกษาศิลปะและก็การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับสำหรับมัธยมศึกษาปีที่3ถือว่านักเรียนทำคะแนนเฉลี่ยเกือบทุกวิชาดีนะครับยกเว้นภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์และก็ศิลปะที่คะแนนลดลงนะครับแต่ก็มีเพียง2วิชาที่คะแนนเกินครึ่งก็คือภาษาไทยและก็สุขศึกษาพละศึกษานะครับซึ่งเรื่องนี้ทางท่านผู้ใหญ่ก็มองว่าข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .6 และม .3 นั้นถือว่าค่อนข้างยากนะครับซึ่งจะต้องถือว่าเป็นการปรับปรุงกันแก้ไขกันต่อไปกันแล้วกันนะครับมาฟังข่าวทางสกสคบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับนานๆและก็ตอนนี้เริ่มเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วนะครับต้องขอบคุณทางน้องสมฤทัยพรประธานนะครับส่งข่าวมาบอกว่าทางสกสคนครพนมนะครับโดยท่านผู้อำนวยการพงศรบุญชัยกิตติวัฒน์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานสกสคจังหวัดนครพนมบอกว่าในวันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกานะครับที่ห้องประชุมชั้น 2 ของสกสคจังหวัดนครพนมนะครับทางสกสคจังหวัดนครพนมก็จะมีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้แทนสมาชิกชปคนะครับซึ่งทำหน้าที่น่าจะครบวาระนะครับซึ่งก็มีทั้งหมด 17 ท่านด้วยกันก็เป็นตัวแทนจากอำเภอต่างๆนะครับก็มีท่านปรารถนาพระมาพิชิตโกพลพนมสินเจริญราชประธานสิริพลาอำนาจนาใจสุทธิพงษ์นนตาพนอมเพื่อผุดมังกรชัยยศดำรงเดชวรรณาปรีชาเดชโฮมวิบูลชัยปิติพรหมล้อมมงคุณวัฒนสุรินายประยูนเทพพิทักษ์ศักดิ์นะครับนายอภิรักษ์วรกุลและก็นางสาววรินกุลอาภาภูลสวัสดิ์และก็นางแสงอรุณวงศ์รัตนะนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นตัวแทนที่ไปทำหน้าที่ของที่ให้เป็นสกสคนะครับเป็นในนามของสมาชิกชปคนะครับก็จะมีพิธีมอบโล่ให้ขณะเดียวกันก็จัดงานใหญ่เหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของการดำเนินการ ของโครงการศูนย์ตั้งศูนย์ดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้สูงอายุจังหวัดนครพนมนะครับของสกสคโดยจะมีการประชุมสัมมนาและก็เปิดป้ายศูนย์นะครับ ในวันที่ 28 มีนาคม 2556 นะครับซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับที่ห้องประชุมชั้น 2 ของสำนักงานสกสคนะครับซึ่งงานนี้นะครับก็เป็นการดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้สูงอายุของจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งนะครับก็ขอเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับไปเป็นกำลังใจก็ร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการเปิดครั้งแรกที่จะดูครูผู้สูงอายุเป็นอย่างไรนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับทางสพม 22 ก็บอกว่าได้มีการจัดโครงการ สถานศึกษาร่วมใจสร้างวัฒนธรรมใช้รถใช้ถนนปี 2556 นะครับขณะนี้ก็มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนะครับยังไม่ส่งรายงานเข้าไปยังสพมนะครับซึ่งเป็นการส่งเอกสารแนวทาง 5 เสาหลักแห่งความปลอดภัยขององค์การสหประชาชาตินะครับใน 15 โรงมีโรงเรียนใดบ้างเปิดดูที่เว็บ2พบก็แล้วกันครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับทางท่านปิยพงษ์พลาจันทร์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต1นะฮะบอกว่า เขามีโครงการส่งเสริมความร่วมมือตามกรอบความร่วมมือการประชุมผู้บริหารระดับสูง3ประเทศ9จังหวัดไทยลาวเวียดนามและส่งเสริมการสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน
บันทึกที่นี่มหานครพนม
ประจำปี 2556 นะฮะโดยจะมีการอบรมหลักสูตรภาษาลาวเบื้องต้นระหว่างวันที่ 25-26 มีนาคมครับที่ห้องประชุมหนองบึกนะฮะและจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเวลา 8 นาฬิกาในวันที่ 25 มีนาคมที่หอประชุมหนองบึกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับน่าสนใจมาวันนี้ในช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
บัณฑิตและมหาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยนครพนมของเราถามมาบอกว่ารายละเอียดอยากจะให้ คุณพร้อมพันธ์ได้สัมภาษณ์ทางท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์ เลาหศิริวงศ์นั้นวันเสาร์ครับวันเสาร์ท่านฟังรายละเอียดได้ครับจะสัมภาษณ์ท่านเป็นกรณีพิเศษใน กิจกรรมที่จะมีการรับ พระราชทานปริญญาบัตรที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จมาทรงพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่3 เมษายนว่ามีรายละเอียดยังไงครับผมขอติดไว้เป็นวันเสาร์ที่จะถึงกันแล้วกันนะฮะวันเสาร์ที่23นะครับ แต่ถ้ายังไงก็ตาม